ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กๆ ฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปฏัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ฒอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ณอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย บอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามีนัดกันเช่นเดิมนะคะ ใบงานวันที่ 16 มิถุนายน แบบฝึกเสริมความพร้อมทางการเรียน ภาษาไทยน่ารู้ วันนี้เรามีนัดกันเหมือนเดิม เด็กๆอย่าลืมมาตามนัดทุกครั้งนะคะ อันดับแรกทำอะไรคะ เขียนเลขที่ เด็กๆทุกคนคงจะจำเลขที่ตัวเองได้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆเขียนได้เลย เลขที่ของตัวเอง ตัวเต็มบรรทัด ด้านล่าง เตรียมป้ายชื่อกันแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจะเรียนทุกครั้งเด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ สีไม้ ดินสอยางลบนะคะ เตรียมให้พร้อมก่อนการเรียนทุกครั้ง และของเรามีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือป้ายชื่อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาโรงเรียนมาเจอคุณครูแล้วเด็กๆก็จะเก่งแล้วเขียนชื่อได้ด้วยตนเองแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนชื่อก่อนเลยค่ะ ดอเด็กค่ะ จุดค่ะ ตามด้วยชื่อของเด็กๆเลยค่ะต่อไปนะคะ เรามาด้านบนนะคะ ด้านบนก่อนเลยนะคะ ข้างบนนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่ามีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีเส้นปะเป็นเส้นเป็นทางๆหลายทางเลย เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นประเขียนพยัญชนะในช่องสี่เหลี่ยม และระบายสีให้สวยงาม ตัวแรกก่อนเลยนะคะ ตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผอผึ้งนะคะ เด็กๆเตรียมตัวนำดินสอขึ้นมา เด็กๆเตรียมตัวนะคะ นำดินสอขึ้นมาเลยค่ะ ลากจากจุดเริ่มต้นมาตามเส้นประ เรามาช่วยกันนะคะ เรามาช่วยกันพาผึ้งไปตามทางให้ถูกต้องนะ เราจะตกทางกันไหมเนี่ย เด็กๆพยายามควบคุมมือของตัวเองให้ได้นะคะ โอ้ย คุณครูกลัวจะตกทางจังเลย เด็กๆลากไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว กลับมาได้ ชึบ เรียบร้อย ทางแรกคุณครูได้แล้วนะ ตัวอะไรนะคะ ผอผึ้ง ผอผึ้ง เด็กๆเขียนในช่องว่างได้เลยนะคะ ผอ ผึ้ง เรียบร้อย ต่อไป ตัวอะไรคะ ฟอฝาจากจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ฟอฝา เด็กๆ เด็กๆระวังนะคะ ระวังนะคะ ไปให้ถูกทางนะคะ ต่อไปตัวอะไรนะคะ ฟอฝาลากไปเลยค่ะ ตามเส้นทางของฟอฝาเลยนะคะ โอ้ยอย่าให้ตกทางนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆออกนอกเส้นทางเยอะนะ คุณครูอนุญาตให้เด็กๆ เอายางลบมาลบได้นะคะ ชึบ โอ้โห คุณครูตกทางไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเด็กๆตกทางเยอะนะ เด็กๆต้องเอายางลบมาลบ แล้วก็เขียนใหม่ได้นะคะ คุณครูอนุญาตนะคะ ตัวอะไรนะคะ อันนี้ตัวฝอฝา ฝอฝาหางยาว นะคะ ผอผึ้งจะหางสั้น ต่อไป เรามาดูตัวต่อไป พอพาน เด็กๆลากจากจุดมาเลยนะคะ ไปตามทางเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ตกทางนะคะ เด็กๆควบคุมมือของตัวเองให้ได้นะคะ โอเค เด็กๆได้มาถึงตรงช่องสี่เหลี่ยมพร้อมคุณครูแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ตัวอะไรนะคะ พอพาน ต่อไปคือ for fun นะคะ for fun เด็กๆลากจากจุดเลยค่ะ เด็กๆลากจากจุดเลยนะคะ for fun for fun for fun อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อย นะคะ for fun นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรนะ พอสำเภา เริ่มเลยค่ะ ไปตามจุดตามทางเลย เริ่มเลยนะคะ พอสำเภา ไปตามจุดเส้นปะเลยนะคะ จะตกทางไหมเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะ พอสำเภาวนหัวข้างล่าง ขึ้นไป พอสำเภานะคะ พอสำเภา เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาระบายสีกันนะคะ เด็กๆไปด้านล่างก่อนเลย วันนี้เราคัดตัวอะไรกันคะ บอใบไม้นะคะ บอใบไม้ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ ทุกครั้งที่เด็กๆเขียน หนังสือนะคะ ถ้าตัวไหนมีหัว เราจะต้องเขียนจากตรงหัวก่อนทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้เป็นบอใบไม้นะคะ บอใบไม้เริ่มได้เลยค่ะ เขียนจากตรงจุด เขียนจากตรงจุด ขึ้นไป ลงมา มาตามทาง ขึ้น ชึบ บอใบไม้ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ บอใบไม้ นะคะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วนหัวลงขึ้น ลง ขึ้น เห็นไหมคะ ตัวแถวแรกๆนะคะ จะมีเส้นปะให้อยู่แล้วเด็กๆ เขียนตามได้เลยเพื่อเป็นการฝึกความจำนะคะ บอใบไม้ ลง ชึบ บอใบไม้ ลง เขียนแบบนี้จนถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ คราวนี้เด็กๆก็มั่นใจเขียนบอใบไม้ได้ด้วยตนเองแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปเรามาระบายสีกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไประบายด้านบนต่อเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะทำใบงานด้วยความสนุกนะคะ ไม่อยากให้เด็กๆเครียดกับใบงานนะคะ เห็นไหมคะเวลาเราทำใบงานแล้วเราได้ระบายสีนะคะ ก็เป็นการผ่อนคลายนะคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ทัน เท่าคุณครูเด็กๆก็กดหยุดสต็อปไว้นะลูก เรียบร้อยแล้ว รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพเด็กๆนะคะ ตอนทำใบงานแล้วก็ ผลงานของเด็กๆนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ